ครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นพิษภัยอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็ในประเทศไทย ปีนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ ประเทศไทยและองค์การอนามัยโลกจะมีคำขวัญไว้ว่าปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทิศทางของปัญหาของเรื่องบุหรี่จะมุ่งมุ่งมาในในเกิดปัญหามากในกลุ่มของเด็กและเยาวชน ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ชักจูงหรือว่า หมายความว่าสร้างอะไรต่างๆที่ชักชวนให้เด็กรุ่นนี้ได้กลับเข้ามาใช้มากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ของที่เราพบก็คือว่าเด็กและเยาวชนเรามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในจำนวนสัดส่วนที่สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ไม่อันตราย ขอยืนยันนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีสารทั้งนิโคตินและควันต่างๆ อันตรายไม่แพ้กับบุหรี่ทั่วไป ดังนั้นนะครับทุกคนช่วยกันนะครับปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าทุกๆองค์กรที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนทางผู้ปกครองหรือสื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งครอบครัวสาธารณสุขเอง หรือทุกๆส่วนต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าเด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาตินะครับ ดังนั้นนะครับก็ต้องช่วยกันในการที่จะปกป้องเด็กและเยาวชนจากพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าให้ได้ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับในของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับ ในยุทธศาสตร์ของเราคือเราต้องการลดอัตราการตายด้วยโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง เราประกาศไปว่า เอ็น ซี ดี หายได้ที่สุราษฎร์ธานี หนึ่งในปัจจัยสำคัญในการที่จะให้สู่ยุทธศาสตร์ที่เราต้องการบรรลุความสำเร็จนั้นนะครับ ก็คือปัจจัยเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของบุหรี่นะครับ ดังนั้นบุหรี่เนี่ยมีส่วนในการเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของทั้งใน เอ็น ซี ทั้งเบาหวานและความดัน และโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามมา ดังนั้นนะครับ การป้องกันในในเรื่องโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ ป้องกัน เอ็น ซี ดี พฤติกรรมบางอย่างที่เราจะมีการรณรงค์นะครับ คือการงดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ รวมทั้งการงดสูบบุหรี่ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะถ้าคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็คือไม่ต้องสูบบุหรี่ คนที่สูบบุหรี่ก็มีการลดละเลิกตรงนี้ให้ได้ ทางทีมงานของสาธารณสุขทุกๆหน่วยงานหน่วยบริการนะครับ เราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการลดละเลิกคลินิกนะครับ ซึ่งตรงนี้มีทั้งแบบที่ ใช้ยาหรือแบบที่ไม่ใช้ยาในการที่จะละเลิกนี้ได้ครับ ของทุกหน่วยบริการ